สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพามาชมรถการเกษตร1คันนะครับเป็นเจ้าตัว Ford นะฮะ Ford นะฮะ6600นะครับ ตัวเสื้อจะเป็นรหัส T5 นะครับนะฮะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะฮะจะขายตามสภาพนะครับเครื่องดีมากนะฮะเครื่องดีนะครับเกียร์โอเคยางจะติดด้อยหน่อยนะครับจะขายตามสภาพนี้ผานหน้านะครับก็มีเคยซ่อมมาบ้างนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ รถ Ford รถไถรุ่นเก่านะครับ มีแผงหน้ากันกระแทกมาให้นะครับ เจ้าของเดิมเป็นช่างนะฮะแกก็ดูแลรักษารถถือว่าดีมากนะครับ ส่วนคานล่างเจ้าของรถเปลี่ยนมาใหม่นะเป็นคานโค้งนะของอวยชัยแท็กเตอร์นะครับเป็นคานตัวดีเลยนะครับ ผานหน้าก็จะยกได้สูงหน่อยนะครับต่างจากคานตัวเดิมนะครับ มาดูสภาพกันก่อนนะครับ สภาพรถ ติดง่ายสตาร์ทติดง่ายปั๊มดีนะครับผมปั๊มดีมากนะครับ นี่เลขเครื่องนะครับชัดเจน นะครับ ก็จะมีตำหนิตรง เสื้อตัวแผงต่อนิดนึงนะครับจะมีเจ้าของรถเขาก็ปะมานะครับจะเป็นซึมๆนะครับไม่ถึงกับไหลเยอะนะครับผมนะใช้งานได้แน่นอนนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับคานทุกอย่างสภาพยังดีอยู่ไม่มีติดผุนะครับไม่มีผุก่อนนะครับ เสื้อเกียร์พวกนี้ต่างๆสภาพดีเฟืองท้ายเสื้อเพลาหลังนะครับไม่แตกไม่หัก นะครับ ปั๊มต่างๆก็ล้างนิดเดียวนะฮะคันนี้ไม่ได้ล้างเยอะนะครับเป็นคราบนิดๆหน่อยๆก็เป็นธรรมดารถไถจะแห้งเลยก็ไม่ใช่นะครับผมนะฮะก็เพราะว่ามันเป็นรถมือสองนะครับไม่ใช่รถบิ้วใหม่นะครับ นะครับ มาดูรายละเอียดนะฮะของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ลูกค้าจะมัดเอานะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทนะครับอาจจะไม่ได้ลองขับนะครับพื้นที่ไม่มีที่จะลองนะครับมาลองขับได้เลยนะฮะถ้าเป็นซื้อรถไถลูกค้าต้องมาดูเองลองขับเองนะครับส่วนรถขนส่งมีนะครับ รถขนส่งมีให้นะครับ ขนส่งมีให้ก็ส่งฟรี100 โลนะครับคันนี้ ดูนะครับ ดูเครื่องนี้เราไม่ได้ล้างนะครับ จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวล้างให้นะครับ มีเวลาเดี๋ยวล้างให้ นะครับ ท่อ ID นะครับ ท่อ ID เป็นท่อ ID กลมนะครับ แต่เป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับ ระบบหม้อน้ำต่างๆ ระบบระบายความร้อนดีนะครับ แบตลูกเล็ก ๆ นะครับ แบตดีอยู่ ยางนะครับ ยางหน้า พอใช้ได้สภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็ส่วนยางหลังนะครับ ก็คือเอาไปใช้ถ้าจะดีที่สุดก็คือ ลูกค้าต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ถึงจะมีแรงดันแรงขับนะครับเพราะว่าดอกยางมันล้มไปหมดแล้ว แล้วก็หมดสภาพปียาง นะครับ ขอบกระทะ นะครับ ก็จะมีเชื่อมขอบหน่อยนะครับ ผานนะครับ ตัวนี้จะมีผานบุกเบิกและผานพวนนะครับ ผานบุกเบิกก็สภาพถือว่าโอเคนะครับ ใบยังเต็มดีอยู่ ก็จะมีเบี้ยวนิดหน่อยของใบที่2นะครับ แต่โครงสร้างพวกนี้ดีมากนะครับ โครงสร้าง ไม่ผุนะฮะ ไม่ผุไม่ดามเลยนะครับ มาดูที่เพลาเกียร์หลังนะเสื้อเกียร์เพลาต่างๆนะครับ ไม่ได้ล้างเยอะนะครับคราบดินไม่เยอะมันมีคราบดินที่การใช้งานเฉยๆนะครับคราบพวกไอน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ ยกขึ้นง่ายขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หารถไถใช้งานนะฮะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นรถช่างที่เขาดูแลรักษามาค่อนข้างดีอยู่ นะครับ นี่ครับ ส่วนยางเนี่ยเส้นนี้เห็นไหมครับจะสภาพไม่ค่อยดีซุ้มนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะอาจจะมีบุบบิบๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับทะลุนะครับ นะหนาๆเลยหลังคาสภาพยังโอเคอยู่นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ปั๊ม power นะครับ เป็น power ลูกค้าก็ นะครับโมนิดนึงโมขานิดนึงนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของวงเลี้ยวมันจะเปลี่ยนนะครับ แต่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ นะถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ นะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดูวงเลี้ยวนะครับ ผมจะลองเลี้ยวนะครับเลี้ยวนิดเดียวนะครับ นี่ครับหมุนแค่นี้นะครับ ก็ตึงนะครับค่อนข้าง ได้ความแม่นยำอยู่นะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ควันไม่ไหลไม่ขาวนะครับผม นะ ดูคันเร่งหน่อยนะครับ ปั๊มดีนะครับอัตราเร่งดี อันนี้เป็นควันดำนะฮะไม่ใช่ควันขาวนะครับควันดำ ปั๊มดี อัตราเร่งดีนะครับ เดินเรียบๆไปดูหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวดูหม้อน้ำ รถช่างนะฮะคันนี้ เอามาจากอำเภอชื่นชมนะครับ น้ำไหลเวียนดีนะครับ นะฮะ ความร้อนหายห่วงแน่นอนนะครับเครื่องเกียร์ประเกนฝายังดีอยู่ ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู นะครับการยกนะครับ หางนะครับเดี๋ยวผมยกหางขึ้นนะ นี่ครับ อันนี้เอาลงนะครับมันขึ้นได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแท่นของตัว แท่นล้างอัดฉีดนะครับนี่นะครับมันขึ้นได้สูงสุดสูงนะฮะ เสมอตัวรถเลยนะครับ ส่วนตัวหน้านะครับผมจะยก ถือว่าขึ้นเร็วอยู่นะครับ ไม่ได้เบิ้ลนะฮะไม่ได้กดคันเร่งนะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ คันเร่ง เห็นไหมครับ ปั๊มก็ นะฮะปั๊มดีนะฮะเพราะว่าเราเบิ้ลแล้วรถมันไม่ดับนะครับ มันยังกลับมาในรอบเดิมเท่าเดิมนะครับ ไปดูที่ผานตัวอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้เพิ่งล้างนะครับ เพิ่งล้างก็จะมีน้ำไหลแบบนี้ นะครับ นี่ครับมาดูผานพวนตัวนี้นะครับ งานใบต่างๆนะครับใบยังเต็มอยู่ทุกใบเลยนะครับถือว่าสักใบตีไปสัก 80-90% นะครับ สภาพผานดีนะครับผมนะครับ แต่ส่วนยี่ห้อผมไม่มั่นใจน่าจะเป็น CMT นะครับ น่าจะเป็นงานดีอยู่นะครับ เนี่ยผานพวนก็ถ้าได้สนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับคันนี้นะครับ เล่มมีนะฮะคันนี้มีเล่มด้วยเล่มเอกสารพร้อมนะครับ เล่มพร้อมนะครับแต่ว่าผมเพิ่งไปปิดนะให้เขาส่งไปรษณีย์มาอยู่เมื่อเช้ารีบมานะครับให้เอารถขึ้นเทรลเลอร์มาก่อนนะครับคันนี้ก็ นะครับ รวมจัดส่งให้ฟรี100โลนะครับแต่ลูกค้าต้องมาดูมาลองขับก่อนนะครับ แล้วก็วางมัดจำนะฮะวางมัดจำแล้วก็ให้จัดส่งจ่ายที่หน้าบ้านนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 259,000 นะครับรวมจัดส่งฟรีให้100โลนะครับ นะฮะเกินระยะทางก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเทรลเลอร์นะครับค่อนข้างใช้คันใหญ่หน่อยนะครับ นะฮะ259,000 สนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 0982744279 นะครับเบอร์ 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อนมีติดนัดติดจองนะครับ นะมีติดนัดติดจองหรือเปล่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับส่วนของเหลวลูกค้าต้องเอาไปเปลี่ยน maintenance เอานะครับผมขอกำไรแค่นิดเดียวนะครับ 259,000 ส่งฟรี100 โลนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ